จะเอาตัวรอดยังไงวันไหนที่ไม่มีแก๊สนี่ก็คือเตาหัวแก๊สเนาะ เปิดไฟแป๊บนึงโอเคนี่ก็คือหัวแก๊สนะคะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็ต่อลงมาอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะมันหมด เบาโหวงเลย ไม่มีแก๊ส เออ แล้วทีนี้จะทำยังไงไม่มีแก๊สหุงต้ม ทำยังไงล่ะคะทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ ว่าทำยังไง นี่ไงเพื่อนๆเตาแก๊สไม่มีก็ต้มกับหม้อไฟฟ้าค่ะนี่คือเส้นขนมจีนแห้งนะคะนี่ค่ะห่อเส้นขนมจีนแห้ง นี่ค่ะเราก็ต้ม ต้มไปจนสุกดีนะคะเห็นไหมไม่ต้องง้อแก๊สก็ได้นี่ นี่เมื่อวานก็ต้มข้าวให้ลูกในนี้แหละค่ะต้มไม่ใช่ต้มข้าวสิต้ม เอ่อต้มเส้นพาสต้านะคะให้ลูกในนี้เราก็หมั่นชิมเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็ปรุงในนี้แหละอืม ไม่ต้องอะไรมากมาย เห็นไหมไม่มีแก๊สเราก็ ยังดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่ง้อแก๊สนะ อันนี้เป็นมื้อที่สองของเรานะคะอาหารกลางวันค่ะ ก็ นี่ก็คือกำลังต้มเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ นี่ก็คือกำลังต้มเอ่อ พาสต้าให้น้องอยู่ค่ะให้ลูกชายอยู่นะคะต้มเส้นชนิดนี้ค่ะ ให้เขาในหม้อหุงข้าวนะคะเราก็กะเวลาเอาค่ะมันก็เหมือนในแก๊สนั่นแหละค่ะเขาบอกว่าแปดนาที หรือเจ็ดนาทีอย่างเงี้ยมันก็ มันก็เวลาใช้เวลาเท่ากันค่ะ นี่นะคะต้มเส้นให้ลูกอยู่นะคะ เราก็ได้อกไก่ของคุณย่าเมื่อวานนี้ค่ะแช่ตู้เย็นไว้แล้วมันมีแฮมแล้วก็เอาแฮมออกเนาะเพราะว่ามันจะเค็มเกินไปสำหรับเด็กนะคะ ส่วนผักเราก็เป็นน้ำซุปค่ะน้ำซุปผักข้นๆอย่างนี้นะคะเป็นผักรวมมิตรของเมื่อวานเช่นเดียวกันค่ะ นะอันนี้คือของลูกชายนะคะนี่เป็นทูน่ากระป๋องนะคะ อบเวฟ สักสามนาทีค่ะ สองนาทีพอ ซุปผักกับอกไก่ เอาเข้าตู้อบ เตาไมโครเวฟ สามนาทีค่ะ นี่ค่ะใกล้จะสุกแล้วชิมดูสิ อืมอีกนาทีเดียวสุก นี่เรียบร้อยแล้วของลูกชาย ขูดชีสเอ่อชีสใส่หน่อยนึงแล้วก็เติมน้ำมันมะกอกให้เขาได้รับวิตามินอ ีจากน้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วของลูกชายส่วนของคุณแม่ กำลังต้มน้ำเพื่อที่จะลวก พริกหยวกนะคะคุณป้าข้างบ้านแกให้มาค่ะเมื่อวานกินดิบไปแล้วเนาะ ลวกแค่พอให้เขายุบยุบนิดนิดนึงค่ะห้านาทีก็พอค่ะนี่เพิ่งผ่านไปสองนาทีปิด โอเคเรียบร้อยแล้ว นิ่มแล้วนิ่มแล้วตักออกเลยเดี๋ยวหุงข้าวต่อเลยค่ะและนี่ก็คืออาหารมื้อกลางวันของเราในวันนี้มีผักลวกมีผักสดเป็นแรดิชแล้วก็หมูยอที่เหลือจากเมื่อวานนี้ปลาทูน่าแล้วก็ น้ำพริกแจ่วบองกินกับข้าวข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวนะคะหุงผสมกันค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คือจริงๆแล้วหม้อหุงข้าวนะคะจะ จะจะต้มไข่ด้วยก็ได้บังเอิญเราไม่มีไข่ไข่เราหมดเราก็เลยกินทูน่านะคะก็คือต้มไข่ต้มผักไปก่อนอะไรอย่างนี้แล้วค่อยหุงข้าวก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คลิปที่ว่าจะเอาตัวรอดยังไงวันไหนที่ไม่มีแก๊สเพราะอะไรเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านโบราณเขาไม่ได้ต่อท่อแก๊สให้เรานะคะสามีอะค่ะเลิกงานทุ่มหนึ่งแล้วร้านที่ว่าจะต้องเปลี่ยนแก๊สเนี่ยค่ะเขาเลิกเขาปิดทุ่มครึ่งแล้วบางทีเขาไปไม่ทันนะคะแต่ว่าเย็นนี้ไปแน่เพราะว่านางเอาแก๊สเก่าไปแล้วเย็นนี้ได้แก๊สมาหุงต้มแน่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีเอาตัวรอดระหว่างที่เรารอแก๊สนี่ก็เป็นแบบนี้นี่เองนะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ